สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อันนี้เป็น อี พี อันเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ สูตรฟาสต์ฟู้ดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับ เชฟก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้อย่างเดียว ไม่ได้เต้าหู้เหลืองมาเนาะ เชฟก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเชฟก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร พอทำกินทำอันนี้ ถ้าเพื่อนๆจะไปทำขายก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปหาเติมเอาเนาะ รู้สึกเปรี้ยวปาก <laughs> เดี๋ยวจะไปหาน้ำกระเจี๊ยบมาสักหน่อย เชฟก็ซื้อมานี่ แล้วก็ซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวมาด้วย เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก่อนเนาะ แล้วก็พอทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เชฟจะทำเมนูเอ่อต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ที่เพื่อนๆขอมามันก็ น่าจะหาน้ำกระเจี๊ยบได้แล้วเนี่ย แต่ร่มลมตกละ ก็จะเป็นไล่ทำให้เพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ ให้ขออะไรมาเชฟก็จำไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันว่ามันมีอะไรบ้าง มาเรามาดูเครื่องกัน <coughs> เดี๋ยว เชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบก่อนเนาะ <coughs> ค่อนชั่วหน่อย หอมแป้น ถั่วงอก เชฟจะบอกวิธีการเก็บถั่วงอกไว้นานๆให้เพื่อนๆรู้นะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม แล้วเราเอาน้ำใส่ปุ๊บ เราเอาสันส้มนะ แกว่งที่น้ำนี่นะ ไม่ต้องเยอะนะ แกว่งแล้วก็เอาแช่น้ำไว้อย่างนี้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันนะ ถ้าคนไหนมีเวลานะ จะเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยถั่วงอกเนี่ย ถ้าเราเอาแกว่งน้ำสันส้มใส่ไป ของแป้น ไม่ได้เต้าหู้เหลืองมานะ เชฟไม่เป็นไร ก็ไปตามนี้ แคบหมู มะนาว กุ้งแห้ง ไข่ไก่ ถั่วลิสง หมูสับ ปังชาย น้ำตาลปี๊บ พอดีเชฟมีนะ โดยปกติเชฟก็ไม่ใส่หรอก เนี่ยเชฟมีเชฟก็ว่าจะเอาใส่หน่อย น้ำตาลปี๊บ เชฟมีก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ถ้าใครไม่มีก็ใส่ไอ้น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ ชูรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำซุป ไม่มีน้ำซุปเอาน้ำเปล่าใส่ นี่แหละเครื่องมันก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเชฟก็จะทำให้ดูนะ ส่วนเครื่องมันเพื่อนๆก็ ตามสไตล์เชฟเนาะเดี๋ยวเครื่องนั่นน่ะเชฟจะไม่เอาขวดเอาอะไรไปนะเชฟก็จะเอาซอสมันใส่นี่เชฟจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะเอาใส่นี่ไป แล้วไปผัดผัดแบบง่ายๆส่วนเส้นใหญ่ <coughs> เส้นใหญ่วะเส้นเล็กนี่เดี๋ยวเชฟจะตัดหน่อยมันยาวเกิน ตัดให้มันเป็นเส้นสั้นๆแล้วเดี๋ยวถั่วนี่เชฟก็จะไปคั่วแต่เชฟจะตัด ตอนคั่วไม่ให้เพื่อนๆดูนะ เชฟจะคั่วเรียบร้อยแล้วก็เอามาทุบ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 ไปเลยส่วนพริกขี้หนูอะ พริกป่นอะเชฟคั่วไว้เรียบร้อยละคั่วตั้งแต่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าละ แล้วก็ <coughs> จะตัดทำเป็น คลิปสั้นๆก่อน <coughs> ไปเตรียมเครื่องกันเดี๋ยวเชฟไปคั่วถั่วก่อน อันนี้เป็นเส้นผัดไทยนะเพื่อนๆนะเส้นผัดไทยมันก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะ เป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่อันนี้เชฟจะมาทำสองเมนูเลยนะจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยว ลองดูว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ เชฟก็จะลวดใช้ด้วยกันหมดเลยอันนี้มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเส้นผัดไทยนั่นแหละ นะมันจะออกใหญ่ๆหน่อยนึง แต่อร่อยเป็นเส้นเหนียวนุ่มอันนี้ เอาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาผสมเครื่องกันเลย น้ำตาลปี๊บ เราจะไม่เอาไอ้ เป็นขวดไปนะ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่นักลำนักไข่บะมักก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตั้งฉ่าย น้ำตาลทรายครับ ไม่ต้องไปเน้นมันเตือเพราะว่าน้ำตาลทรายเดี๋ยวเราใส่ที่หลังก็ได้ เพราะว่าเครื่องปรุงเราก็จะใส่น้ำตาลทรายเนาะ กุ้งแห้งครับ เดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง รู้สึก ได้น้ำกระเจี๊ยบไปหน่อยจะคอโล่งหน่อย สูตรฟาสต์ฟู้ดนะครับทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตับใส่เชฟโหน่งครับ <coughs> น้ำส้มสายชูครับ น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียวครับ อันนี้สูตรฟาสต์ฟู้ดนะครับไม่ใช่สูตรโบราณนะครับถ้าสูตรโบราณนี่จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ซีอิ๊วขาว จะใส่ไอ้ น้ำมะขามเปียกนะครับสูตรโบราณเนี่ยเชฟก็ไม่ค่อยอันนี้อย่างที่บอก ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ซีอิ๊วดำครับ เชฟนี่ทำเอาใจวัยรุ่นครับอันนี้วัยรุ่นขอมาเลยจัดให้ครับ น้ำซุปครับ ถ้าใครไม่มีน้ำซุปก็ใส่น้ำเปล่าอย่างเชฟนี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเชฟจะคนให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำซอสนะครับ น้ำซอสผัดไทยนะครับ วัยรุ่นขอมาเชฟจัดให้ครับ ผัดไทยสูตรฟาสต์ฟู้ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเชฟคนให้ละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปผัดกันครับ เอาละ ตอนนี้เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นผักสดนะ กับหอมแป้นนี่ มะนาว แล้วก็เส้น อันนี้ก็น้ำซอส ถ้าอัน น้ำตาลปี๊บมันเบิดละลายก็บ่ต้อง <coughs> ไปวอลลี่อย่างกับมันนักนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวนะ มันก็ดูจะละลายคนเดียว เชฟก็จะใส่แคบหมู ถั่วงอก หอมแป้น แล้วอันนี้เป็นถั่วดินเนาะ ที่เชฟเอาไปคั่วไปตะกี้แล้ว เชฟก็เอามามาแค่นี้ก่อน แล้วก็ทุบมันมาเรียบร้อยแล้ว ถั่วดิน และอย่างเชฟผมไปซื้อของเดียว เชฟกลัวมันเหม็นตังนะ ถ้าไอ้ถั่วนี่เหม็นตังนี่จบเลยอะ เอามาทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วที่เหลือนะเอาเก็บไว้ เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย แล้วก็ไข่ไก่ นี่เสร็จเรียบร้อยหมดละ เดี๋ยวเราไปผัดก็กินได้เลย ฝนกำลังจะมาละ ไอ้ เต้าหู้เหลืองเขาไม่ได้มา เขาไม่ต้องไปวอรี่มัน เพราะว่าเขาไม่ได้ <coughs> จะขายเนาะ เขาจะกินคนเดียวเนาะ เขาทำกินเขาคนเดียวเขาก็เอาประมาณเนี้ย แต่ถ้าใครมีกุ้งสดก็เอามา ง่ายๆก็เอามาทอด แล้วก็เดี๋ยวก็เอาใส่พร้อมเดียวกับ ทอดแล้วก็เอาใส่เดียวกับไข่แล้วก็หมูสับ หมูสับเชฟเอาไปเก็บไว้ก่อน ประเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอย่าง กูมันอัน <coughs> ล่อแมลงวันมาตัวเอง อ่ะ เรียบร้อยละ อย่าลืมสูตรถั่วงอกนะ เก็บไว้ได้หลายวันนะ อย่างที่เชฟบอกนะ ใส่สันส้มนะ แขว่งน้ำสันส้มนะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะ โอเคครับ น้ำซอสผัดไทยครับ ง่ายๆครับ เอาละครับ หลังจากฝนมัน ตกเมื่อกี้เชฟต้องหยุดก่อน เพราะว่า หลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีทเนาะ เดี๋ยว เสียงมันจะเข้า ตอนนี้เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะคั่วไข่กับหมูสับก่อนนะ แล้วพอคั่วไข่กับหมูสับเสร็จร้อยเราจะ เอาขึ้นก่อน เพราะว่า เรา adapt ใช้เตาเอาเราไม่ใช่ใช้ เตา high speed เราใช้ เตาบ้านธรรมดา เอาครับกระทะร้อนแล้วครับ เพื่อนๆจะทำตามเชฟนี่นะ adapt เอานะ ของเราเป็นสูตรฟาสต์ฟู้ดนะ หมูสับครับ พยายามบี้หมูสับอย่าให้มันเป็นก้อนนะครับ เอาให้มันแตกๆนะครับ เอาละครับหมูสับแตก และไข่ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะครับ เชฟเอาขึ้นก่อนนะครับ เชฟเอาหมูสับกับไข่ขึ้นแล้ว น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะครับ น้ำซอสที่เราปรุงไว้ น้ำซอสผัดไทยนะครับ รอเดือดแป๊บนึงครับ เดือดแล้วนะครับมีฟอง ก็ <coughs> ช้อนฟองมันทิ้งครับ ให้มันเดือดสักแป๊บนึงนะครับให้มันนัวหน่อยนึง ตอนเราเคี่ยวนี่ถ้าใครมีเต้าหู้ก็เอาใส่ไปตอนนี้เลยนะครับ เต้าหู้เหลืองนะครับ ใส่ไปตอนนี้เลย เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันจะได้เข้าถึงรสชาตินะครับเดี๋ยวกุ้งนี่จะเครื่องเข้าถึงหมดนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้ามันนัวอีกนิดนึงเชฟจะเอาไอ้นี่ใส่ละเอาเส้นใส่นะครับ อันนี้สูตร adapt เอานะครับ ฟาสต์ฟู้ดนะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ไม่ใช่สูตรโบราณนะครับ โอเคเราเคี่ยวได้ที่แล้วครับ น้ำ <coughs> น้ำนัวแล้วนะครับ เส้นผัดไทยครับ เดี๋ยวน้ำก็จะซึมเข้าไปในเส้นนี่เลยนะครับ แล้วทำให้เส้นหอมนุ่มนะครับ มือใหม่ทำได้เลยนะครับถ้าดูเชฟจบปุ๊บทำทานได้เลยนะครับ ทำง่ายสไตล์เชฟโหน่งนะครับไม่มีอะไรยากครับ ทำกับข้าวให้เป็นเรื่องง่ายนะครับสไตล์เชฟโหน่งครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ โอเคครับน้ำแห้งแล้วนะครับนี่ครับน้ำแห้งแล้วนะครับ รีไฟครับ ไข่กับหมู ใส่ลงไปครับ ถั่วงอกแคบหมู เชฟหรี่ไฟแล้วนะครับ ถั่วดินครับ ใส่ไปครับ คนให้เข้ากันครับ อย่าให้มันติดกระทะนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ผัดไทยเชฟโหน่งครับผม ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยครับ เส้นนิ่มๆครับนี่ครับ เส้นนิ่มๆนุ่มๆครับ ใส่แคบหมูครับ นี่ครับผัดไทยสูตรเชฟโหน่งครับ นี่ครับไม่ติดกระทะด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาใส่จานนั่งทานด้วยกันครับ ผัดไทย สูตรฟาสต์ฟู้ดของเชฟโหน่งกินเที่ยวครับ ไปครับนั่งทานด้วยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดไทยเชฟโหน่งกินเที่ยวครับ ง่ายๆครับ เพื่อนๆ ดูเชฟปุ๊บ เพื่อนๆก็จะทำได้ละ สไตล์เชฟโหน่งครับทำง่ายๆนะครับ ทำกับข้าวอย่าไปซีเรียสนะครับทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะครับ ตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ทำอาหารให้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับ และนี้เครื่องเคียงนะครับ ถั่วงอกแล้วก็หอมแป้น แล้วก็มะนาว แล้วก็อันนี้ถั่วลิสงเราเหลือไว้นิดนึง อันนี้เป็นพริกขี้หนูป่น เชฟป่นเอาคนเดียวนะครับ และอันนี้เป็นน้ำส้มที่เหลือจากไอ้ราดหน้าเรานะครับ แล้วมีน้ำตาล มีน้ำปลา อันนี้น้ำกระเจี๊ยบเชฟนะครับ เดี๋ยวเชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวนั่งทาน ผัดไทยด้วยกันกับเชฟครับ ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดู ขอโทษครับ เสียงดังไปนิดนึง เชฟเวลาเชฟทำขายเชฟก็ทำอย่างนี้แหละ ตอนที่เชฟอยู่ร้านอาหารนะ เส้นนุ่มอร่อยครับ กรอบ หอม น่าทานมากครับ เดี๋ยวนั่งทานด้วยกันกับเชฟครับ แล้วก็เดี๋ยว มีคลิปหน้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ อาจจะทำไอ้นี้ก่อนครับ เมื่อกี้มี เอฟ ซี ขอมาแหนมผัดไข่ใส่วุ้นเส้นครับ เดี๋ยวเชฟทำให้ครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ ผัดไทยครับ สูตรฟาสต์ฟู้ดนะครับ